ท่าโดนอยู่บ่
ย่างมาฮอดสะพานได้คราวหนึ่งก็เห็นซุมเจ้าย่างมาโลด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่สาบ้านดอนแคนครับผม
อ้าวเข้าดงซากละบาด
มื้อนี้พ่อใหญ่สาเขามาพากย์เสียงอีกแล้วครับ
ย่างมาฮอดสะพานได้คราวหนึ่งก็เห็นซุมเจ้าย่างมาโลด
เพราะว่ามื้ออื่นเพิ่นจะได้โพสต์ลงในสำหรับ สมาชิกสมิงไพรเนาะเพิ่นก็สิได้รับชมกันเด้ นะครับรับชมรับฟังกันขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสมาชิกใหม่น้ำแน่ นะครับแล้วก็สมาชิกเก่านะครับที่ยังเหนียวแน่น
อ้าวเข้าดงซากละบาด
นะครับอยู่เป็นหมู่พ่อใหญ่สา มาตลอดเลยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ไอพี่น้องเศร้าดงซากเอ้ยอย่าฟ้าวท่วงอย่าฟ้าวหยังกันเด้อ มื้อนี้ละ
พ่อใหญ่ฮีโน่เป็นคนอัดเสียงครับ
ที่หมู่เจ้าอยากสิไปไสก็สิได้ไปละบาด
เดี๋ยวสาวกุหลาบก็เข้ามา
เศร้าดงซากเอ้ยอย่าฟ้าวท่วงอย่าฟ้าวหยังกันเด้อ
ครับอยู่เป็นกำลังใจกันครับผมขอบคุณหลายๆครับ
มื้อนี้ละ มื้อที่หมู่เจ้าอยากสิไปไสก็สิได้ไปละบาด อย่าฟ้าวตื่นอย่าฟ้าวท่วงกันเด้อ
ไปพามันไปพามันไป กูสิพาปลดดวงสร้างมื้อนี้
กันเด้อ
ไปพามันไปพามันไป กูสิพาปลดดวงสร้างมื้อนี้
มึงหิวน้ำบ่กึ่ง
ว้ายหิวอยู่ได้อยู่ในบังนี่ก็เบิดแล้วแหมเดี๋ยวบางทีก็ทิ้งไว้พุ่นเนาะ
เอามึงไปถิ่มไว้หยังพูนมึงบ่กินบ่สัตว์
บ่ทิ่มจังได้ก็ยากแต่น้ำเสือเนาะที่ป้าให้เอายามได้ล่ะ
แน่แล้วมึงคือบ่หายน้ำมาสัตว์
จักสิยากนำคนจักสิพายบ้างน้ำหมู่นี้ก็สิบ่พอมีอยู่บ่น้ำกินนั่น
มีอยู่
กูบ่บอก
บอกบ่ต้องฮ้องแฮง เดี๋ยว บ่ได้ฮ้องแฮงปานนั้น
บ่ยืนไกลกันเนาะ หายสิเนาะ
กูบ่บอก
กูบ่บอก
ว่ารักเสเจ้าอยู่ไส
กูบ่บอก
เจ้าอยู่ไส
กูบ่บอก
มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ผู้ใดมันสิไปบอกเดี๋ยวนี้
กูบ่บอก
ผู้ร้ายมันก็ปากแข็งสุคนนั่นล่ะ
โอ้ยมาฮอดปานนี่ล่ะเจ้าก็ยังบ่ปลงบ่วางอยู่เนาะพ่อเอ้ย
คันกูบอกสูก็ฆ่ากูคือเก่า
เอา
คันกูบอกสูก็ฆ่ากูคือเก่า
เจ้าขังเขามาจักปีแล้วเจ้าก็สิบ่อยากเฮ็ดบุญไถ่โทษแน่บ่
เออเพิ่นสิบอกอยู่ดอกพ่อใหญ่สา
เฮ็ดบุญวะติ
เอาน้ำให้เพิ่นกินได้ล่ะน้ำจะได้บดแล้วดิ
ว่ายายมันกินนะ
กูยังสิพอได้บุญอยู่ซั่นบ่ <laughs>
น้ำจะได้บทอะไรดี
ว่าใหญ่มันกินนะตอนตายย้อนละ
หมอทำคำผ้า เจ้าบอกข่อยรู้ว่าเจ้าอยากได้ทรัพย์สินเงินทองของพ่อใหญ่เพิ่นนี่ไปเฮ็ดหยัง
กูบ่อยากได้
คันบ่อยากได้
กูบ่อยากได้
กูบ่อยากได้ เห็นบ่ เว้ากับมันมีแต่มันสิตัวเท่านั้นแหละบัดนี้ ผู้ร้ายมันละปากแข็งแท้ คันจับบ่ได้ไล่บ่ทันแล้วก็แล้วแหละ
นี่ไปเฮ็ดหยัง
กูบ่อยากได้
คันบ่อยากได้เจ้าขังผีดงซาดไว้เฮ็ดหยัง
กูบ่อยากได้
คันบ่อยากได้เจ้าขังผีดงซาดไว้เฮ็ดหยังสั่นขุมทรัพย์มันบ่ได้อยู่พี่เด้ ไว้เฮ็ดหยังสั่นขุมทรัพย์มันบ่ได้อยู่พี่เด้เจ้าฮู้จักอยู่บ่เรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องใหญ่ปานใดดอกเพราะว่าจังไดเจ้าก็หาบ่พ้ออยู่แล้ว
เป็นเช่นนั้นนั่นเอง
อันที่ข่อยพาคนมาแท่งหามาขุดหานั่นข่อยก็พามาซื่อๆดอก ข่อยอยากฮู้ว่าเจ้ากับหมอลำจันหอมนั่นสิว่าจังไดในที่สุดหมอลำจันหอมก็ให้บักนาดเข้ามาดอนแค้นอยู่ต้นยางสามต้นนั่นมันมีแต่ไหเป่าเด้ เจ้าฮู้จักละตัวบ่เจ้าให้คนมาลัดยิงข่อยมาลัดขาข่อย แม่นข่อยตายไปแล้วเจ้าก็สิคิดว่าเจ้าสิเข้ามาเอาได้อยู่บ่
หืม
เจ้าก็สิคิดว่าเจ้าสิเข้ามาเอาได้อยู่บ่
มันก็สิคิดว่าจังซั่นตัวลูกน้องมันน่ะขี้กากก็ยังนี่
มาเสียงพญาสาพญาสาบอกดีที่ล่ะ
<laughs> ก็สิว่าต้องเสียงพญาฮีโน่อันนี้
นั่นแหละ
ต้องอยู่ทางใต้พุ่น
เสียงโหน่อยู่นี้
มันก็สิคิดว่าจังซั่นตัวลูกน้องมันน่ะขี้กากก็ยังนี่
ลูกน้องเจ้ามันหลายก็แม่นอยู่แต่ว่าลูกน้องข่อยสองคนนั่นเขาเหนือกว่าหลายคันบ่ซั่นน่ะข่อยตายไปแต่โดนแล้ว เอาละข่อยสิเว้าเรื่องความผิดเจ้าเด้อบัดนี้ เจ้าก็สิฮู้อยู่แก่ใจอยู่ตัวว่าเจ้าใส่ของอีคำปองแม่ยิ่งโตผู้เดียวเจ้าก็ยังฆ่าเขาได้ใส่ของจนตายแล้วให้บักนาดมาปาดเอาลูกอยู่ในท้องกลับไปให้หมอลำจันหอมเฮ็ดลูกกอก
หืม
อยู่ในท้องกลับไปให้หมอลำจันหอมเฮ็ดลูกกอก คันข่อยส่งเจ้า กลับไปให้หมอลำจันหอมเฮ็ดลูกกอก
สาบ่ ยอมรับซะพ่อเอ้ย
ยอมรับซะพ่อเอ้ย คันบ่ยอมละกา ยังสิปากแข็งอยู่อีกอยู่ตัวนี้ บ่ยอมต้องใส่ไม้เด็ดซะแล้ว
ให้หมอลำจันหอมเฮ็ดลูกกอก
ยอมรับ
กลับไปให้หมอลำจันหอมเฮ็ดลูกกอก
ยอมรับซะพ่อเอ้ย
คันข่อยส่งเจ้าให้ทางการ เขาก็สิประหารชีวิตเจ้าบ่ซั่นก็ติดคุก เจ้าเลือกเอา ระหว่างตายอยู่นี่
แม่น่ะแล้ว แม่น่ะแล้ว
แม่นนั่นแหล้ว
เออ
เออ จังไดกูก็บ่ยอมรับ นอกจากว่า
เจ้าเลือกเอา
แม่นนั่นแหล้ว
แล้วเจ้าบ่ซั่นก็ติดคุก
แม่นนั่นแหล้ว
เจ้าเลือกเอา ติดคุก
แม่นนั่นแหล้ว
เจ้าเลือกเอา ระหว่างตายอยู่นี่กับไปตายอยู่ในคุก
เออ
เจ้าอาจสิได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ทบทวนความผิดเจ้าของ แม่นบ่พ่อใหญ่ฮีโน่
บ่แม่นเด้ผู้ใหญ่หาน
เจ้าเลือกเอา ระหว่างตายอยู่นี่กับไปตายอยู่ในคุก
เออ
เจ้าอาจ
เออกวนตีนสิ
สิได้ใช้เวลาที่เหลืออยู่ทบทวนความผิดเจ้าของ แม่นบ่พ่อใหญ่ฮีโน่
บ่แม่นเด้ผู้ใหญ่หาน
บ่แม่นจังได้
บักคำพามื้อนี้มึงต้องตายอยู่นี่มึงสิไปตายอยู่ไสบ่ได้มึงเข้าใจบ่ หวายคมลากคอมึงอยู่หั่นเบิดแล้วคาถาอาคมมึง
เอาละเอาละพ่อใหญ่ฮีโน่คนหลายคนที่มาฆ่าคนผู้เดียว มันเสียศักดิ์ศรีตัว เจ้าเองก็ต้องมีศักดิ์ศรีคือกัน หมอธรรมคำพา
กูว่ามึงบ่แม่นลูกผู้ชายเดี๋ยวนี้มึงมันขี้ขลาดกูไม่นะมึงมานี่2 ปีแล้ว
เจ้าเองก็ต้องมีศักดิ์ศรีคือกัน
มาถึงพ่อใหญ่ฮีโน่ได้นี่เนาะ ศักดิ์ศรีนี่ไหม
เจ้าเองก็ต้องมีศักดิ์ศรีคือกัน หมอธรรมคำพา
กูว่ามึงบ่แม่นลูกผู้ชายเดี๋ยวนี้มึงมันขี้ขลาด
แล้วหมายว่าคนหลายคนเสียงลูกขาคนบ่เดียว มันมีแท็กซี่เจ้าเองก็ต้องมีแท็กซี่คือกัน มันหมายถึงพ่อใหญ่ฮีโน่ได้นี่ แต่ว่าระหว่างมารับมาพาด
คนหลายคนที่มาฆ่าคนผู้เดียว มันเสียศักดิ์
คันสลับกันเอาเนาะ
ศักดิ์ศรีตัวหมอธรรมคำพาเจ้าเองก็ต้องมีศักดิ์ศรีคือกัน
กูว่ามึงบ่แม่นลูกผู้ชายเดี๋ยวนี้มึงมันขี้ขลาด กูไม่นะมึงมานี่2 ปีแล้ว
เอาละเอาละพ่อใหญ่ฮีโน่เอาละอย่าไปเฮ็ดเล่าจังซั่น
ไม่ก็ใจฮ้อนว่าเพิ่นนี่ไหม
ห่วยห่วยห่วยคือใจฮ้อนแต่ว่าเพิ่นนี่แหม่
ไปยังโน่ไปยังโน่
พ่อใหญ่ฮีโน่เศร้าแหม่เศร้าแหม่ บทบูมาอีกแล้ว บทบูมาอีกแล้ว
แต่ว่าผู้โหดแท้ๆมันพ่อใหญ่สาไปเด้
บทบูมาอีกแล้ว
พ่อใหญ่หานว่าน เอาไปยังก็ปล่อยไปเลย เออเดี๋ยวบ่ฮอดบ่เกิดน้ำตกพวกบ่ได้หรอกเดี๋ยวเขาก็ยิงทิ่มแล้ว พ่อใหญ่สานี่ บ่ดีแต่ว่าโป่งเลยเด้
กูไม่นะมึงมานี่2 ปีแล้ว
เอาละเอาละพ่อใหญ่ฮีโน่เอาละอย่าไปเฮ็ดเล่าจังซั่น
พ่อใหญ่ฮีโน่เศร้าแหม่เศร้าแหม่
เอาละเอาละพ่อใหญ่ฮีโน่เอาละอย่าไปเฮ็ดเล่าจังซั่น
พ่อใหญ่ฮีโน่เศร้าแหม่เศร้าแหม่
อัน
กูว่ามึงบ่แม่นลูกผู้ชายเดี๋ยวนี้มึงมันขี้ขลาด กูไม่นะมึงมานี่2 ปีแล้ว
เอาละเอาละพ่อใหญ่ฮีโน่เอาละอย่าไปเฮ็ดเล่าจังซั่น
พ่อใหญ่ฮีโน่เศร้าแหม่เศร้าแหม่ กองอกหยอกเลย
ยางมาแต่โคกเขาไม่เห็นเจ้าจักเทื่อ
กองอกหยอกเลยว่ะ สวมเราขึ้นมาดูเชียงดู กองอกหยอกเลย
เศร้าแหม่เศร้าแหม่
เพื่อจะได้มีดอกทองนะ
อย่าไปเฮ็ดเล่าจังซั่น
ยางมาแต่โคกเขาไม่เห็นเจ้าจักเทื่อบ่ได้แท้ยามเจ้าสูนเจ้าเป็นจังซี่เนาะ
ยามมาแต่ พูด อัน สะพอยามมาแต่พูดจะบ่ค่อยเว้าเนาะ
สัมพ่อย่าง <laughs> สัมพ่อย่างมาแต่ผู้นั่นเจ้าบ่ค่อยเว้าเนาะ สิไปออกหย่อได้ไหมสัมพ่อ
สมพอ
มาได้แท้เพิ่นเก็บกดดู
อย่าไปเฮ็ดเล่าจังซั่น
สัมพ่อยางมาแต่ผู้นั่นเจ้าบ่ค่อยเว้าเนาะ
บ่ได้แท้ยามเจ้าสูนเจ้าเป็นจังซี่เนาะ
สัมพ่อยางมาแต่ผู้นั่นเจ้าบ่ค่อยเว้าเนาะ
บ่ได้แท้เพิ่นศูนย์ตัวนี้ บ่ได้แท้บ่ได้แท้บ่ได้แท้ ยามจะศูนย์เป็นจังซี่เนาะ เป็นจังซี่ตัวนี้
บัดใดแท้ยามเพิ่นสูนเป็นจังซี่ตัวนี้
ตอนนี้ออกไปถล่มทลายคอมเมนต์ มันเมื่อยแฮง
โหดอยู่เด้ตอนนี้พี่น้องเอ้ย
อำพ่อยางมาแต่ผู้น่ะเจ้าบ่ค่อยเว้าเนาะบัดใดแท้ยามเพิ่นศูนย์เป็นจังซี่
หาแม่มันตายนี่นะตกลงรักเสน่ะมันต้องหากันแล้ว
ผู้น่ะเจ้าบ่ค่อยเว้าเนาะบัดใดแท้ยามเพิ่นศูนย์เป็นจังซี่
หาแม่มันตายนี่นะตกลงรักเสน่ะมันต้องหากันแล้วผู้ใหญ่หานขามันตายอาคมกับเสื่อมลงคือเก่าบ่มีประโยชน์หรอกนางคุกเขา มันตายอาคมกับเสื่อมลงคือเก่าบ่มีประโยชน์หรอกนางคุกเขาลงมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ฮีโน่
นางคุกเขาลง
คนหลายคนได้เปรียบคนผู้เดียวแต่ปานนี้ก็ยังมัด
คุกเขาลง
คนหลายคนได้เปรียบคนผู้เดียวแต่ปานนี้ก็ยังมัดแขนไขว้หลังไว้คมลากข้อมาอยู่
แก้
แขนไขว้หลังไว้คมลากข้อมาอยู่
แก้เสื้อออกให้มันสั่นกูจะฮู้ว่ามันสิแน่ซ้ำไหนนี่นะ
เอาละเอาละ หมอทำคำผ้า
สิแน่ซ้ำไหนนี่นะ
เอาละเอาละ
ฟังก่อนฟังก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่
พอก่อนพอก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่
เอาละเอาละ
พอก่อนพอก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่
หมอทำคำผ้าคอยสิให้เจ้าคิดซะก่อน
กูจะฮู้ว่ามันสิแน่ซ้ำไหนนี่นะ
เอาละเอาละ
พอก่อนพอก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่
หมอทำคำผ้าคอยสิให้
ต้องไว้
ไหนนี่นะ
เอาละเอาละ
พอก่อนพอก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่
หมอทำคำผ้าคอยสิให้เจ้าคิดซะก่อนระวังตายอยู่นี่กลับไปถือประหารอยู่ทางการพุ่นเจ้าสิเอาแบบใด
โอ้ยยังไปว่าฮอดเรื่องคุกอยู่วันนี้แหมส่งมันไปให้ไปนอน โอ้ยยังไปว่าฮอดเรื่องคุกอยู่วันนี้แหมส่งมันไปให้ไปนอนขาขึ้นห่างอยู่พุ่นบ่คนของมันน่ะหลายแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เราคิดซะก่อนพ่อใหญ่ฮีโน่
คันเจ้าเอาตัวมันไปส่งทางการคอยครับเจ้าเศร้าเป็นพี่เป็นน้องกันเลยผู้ใหญ่หานโอ้ยเรากำลังออยอยู่เจ้ากระไดเนาะฟังเราบอกหน่อยแม่เว้ย
โอ้ยเรากำลังบอกอยู่เนาะเรากำลังออยอยู่เจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ยเรากำลังออยอยู่เจ้าก็ได้เนาะฟังเราเว้าก่อนแม่เว้ย
หาน
โอ้ยเรากำลังออยอยู่เจ้าก็ได้เนาะฟังเราเว้าก่อนแม่เว้ย
โอ้ยหยังไม่หยุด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  พ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่
ไม่ จะฟาไปเฮ็ดไปไม่จะฟาไปเฮ็ดจะฟาไปเฮ็ด
ห่วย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 อย่าเฝ้าไปเฮ็ดอย่าเฝ้าไปเฮ็ด
พ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่
พ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่
ดึง ล็อกคอไปสักก่อน <laughs> นี่ล็อกคอไปครับ ก็นี่พูดล็อกคอเลยจากไปอย่างเดียวเลย <laughs> พอปล่อยแล้วก็หยุดนะ
พอปล่อยนี่
<laughs> หยุดทันที
คือบักทักกับอัน
ว่าอยู่หามเลย
กับไอ้เด้ คันห้ามแล้วคันห้ามแล้ววนใส่กัน เออ ปล่อยมันก็น่าสูว่ะ ปล่อยมันรู้หันปล่อยมันรู้หันสะดอก ย่างใส่กันก็จะว่ากูจะตีนหัวไปได้หรอ กันห้ามแล้ว
หามเก่งแต่ดอก
ห้ามแล้วเก่งเถอะดอกปล่อยใส่ให้แต่เต้นข้างจ้างข้างจ้างอยู่บอกได้ก็ได้ นี่แม่งเอ้ยว่ะ
เราเว้าก่อนแม่เว้ย
โอ้ย
ว้ายว้ายว้ายอย่าฟ้าวไปเฮ็ดอย่าฟ้าวไปเฮ็ดพ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่ฮีโน่
บักสันดานบักขี้คาดมึงฆ่าคนอื่นแล้วมึงย่านตายบ่ฮะ
หมอธรรมคำพาข้อย
โอ้ยเผลอบ่ได้ตัวนี้ โอ้ยเผลอบ่ได้ตัวนี้เพิ่นนี่แม่
โอ้ยเผลอบ่ได้ตัวนี้เพิ่นนี่แหม เศร้ากันยังวะ ลอยเย้าอยู่เลย
มึงฆ่าคนอื่นแล้วมึงย่านตายบ่ฮะ
โอ้ยเผลอบ่ได้ตัวนี้เพิ่นนี่แหมเศร้ากันยังวะ
หมอธรรมคำพาข้อยก็เล่นของคือกัน แต่ว่าข้อยบูชาเป็นพุทธคุณ ลูกน้องเจ้าที่อยู่บัวเก่าดงจานน่ะข้อยรับปากว่าสิบ่เฮ็ดอิหยังเขา คันเขามาของานเฮ็ดข้อยก็สิให้ความช่วยเหลือเขา แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับเจ้า ที่พ่อหาญเว้าน่ะถูกแล้ว ก่อนที่เพิ่นสิเปลี่ยนใจ ก่อนที่เจ้าสิบ่มีโอกาสแล้ว ตัดสินใจดีๆ หลักเสอยู่ไสบอกข้อยดู ตัดสินใจดีๆ หลักเสอยู่ไสบอกข้อยดู
กำลังก้มหน้าขึ้นครับตอนนี้ ถือไพ่หลังเด้
เจ้าคิดดีๆเด้อมาทำความผ้าเอ้ย เจ้าคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อมาทำความผ้าเอ้ย
เจ้าคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อหมอธรรมคำพาเอ้ย
เจ้าบ่มีโอกาสแล้วเด้มื้อนี้ เจ้ามีโอกาสเท่านี้เด้มื้อนี้
เจ้ามีโอกาสเท่านี้เด้มื้อนี้
ไปนอนคุกขี้ไก่บุญบ่ เลือกไปนอนคุกขี้ไก่วัดติ
ตัดสินใจดีๆ หลักเสอยู่ไสบอกข้อยดู
เจ้าคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อหมอธรรมคำ เจ้ามีโอกาสคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อ
หลักเสอยู่ไสบอกข้อยดู
เจ้าคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อหมอธรรมคำพาเอ้ย เจ้ามีโอกาสเท่านี้เด้มื้อนี้
ดึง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 
บอกข้อยดู
เจ้าคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อหมอธรรมคำพาเอ้ย เจ้ามีโอกาสเท่านี้เด้มื้อนี้
อยู่ไสบอกข้อยดู
เจ้าคิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อหมอธรรมคำพาเอ้ย เจ้ามีโอกาสเท่านี้เด้มื้อนี้
ที่เรียกเจ้าว่าเจ้าสิบ่ปล่อยมันไปบ่แม่นบ่ผู้ใหญ่หาร ที่เรียกเจ้าว่าเจ้าสิบ่ปล่อยมันไปบ่แม่นบ่ผู้ใหญ่หาร
เออ ให้เราเว้าซะก่อน ให้เราคิดเบิ่งซะก่อน
เดี๋ยวนี้นี่ เจ้าเบิดทุกอย่างละเด้หมอธรรมคำพา อีกบ่โดนลูกข่อยก็สิเกิดมา อย่าให้ข่อยเฮ็ดบาปเถาะ
ข้อยมีแนวสิเว้ากับเจ้า
อย่าให้ข่อยเฮ็ดบาปเถาะ
ผู้ใหญ่หาน <coughs> ข่อยมีแนวสิเว้ากับเจ้า
ผู้ใหญ่หาน
พี่ข้างหน้าพี่ เอาออกก่อนก็ได้เอาผู้ใหญ่หาน
ผู้ใหญ่หาน ข่อยมีแนวสิเว้ากับเจ้า เริ่มคิดได้แล้วเด้เงยหน้าขึ้นมาก็เลยตัดสินใจ
ฮู้แล้วว่าสิบ่รอดแล้ว
ฮู้แล้วล่ะว่าสิบ่รอด จังใดก็ไปนอน คุกขี้ไก่ดีกว่าตายอยู่หม่องนี้เพิ่นว่าจังซั่นได้
ลงกลเขา
ก็เลยเงยหน้าขึ้นมา
เขาสิฆ่าตัวอยู่แล้ว
<laughs>
ข้อเลือกคุกก็คือเพิ่นเลือกทางคุกเพิ่นจังบ่มีทางรอดก็สิไปซั่นตัว
เพิ่นก็พอมีทางรอดเพิ่นว่าคันเพิ่นไปอยู่พุ่น
เขารอ
ผู้ใหญ่หานข่อยมีแนวสิเว้ากับเจ้า
ฮะมีแนวสิเว้ากับข่อยติ
แม่นสองคน
แม่นสองคนเท่านั้น
แม่น สองคนเท่านั้น <coughs> สองคนเฮาเท่านั้น
บอกจังซี่ล่ะ จะเข้มข้น เดี๋ยวเฮียเพิ่นก็มา
เดี๋ยวป้าก็มา เดี๋ยวป้าแจกทิป
แจกเพียบเลย
เว้ากับข่อยติ
แม่นสองคนเท่านั้น
ได้ตัว
ได้เลย <laughs> ได้ตัว ได้เลย
ฮะมีแนวสิเว้ากับข่อยติ
แม่นสองคนเท่านั้น
ได้ตัว บ่ยากเด้ล่ะเอาพ่อใหญ่ฮีโน่พ่อใหญ่สาบักเสียงดูบักกึมพากันออกไปก่อนไปไปแม่แก้ว
เอามึงเล่ามึงดู
สิว่าจังได
พ่อใหญ่สากันสวนเนี่ยไปสะสมห้องไป
ไปไปสาดสูบเฮา ไปไป
ออกไปก่อนไปไปแม่แก้ว
เอามึงเล่ามึงดูมึงสิบอกว่าจะ
<laughs> ไปสาดสูบเฮาไปไป
เอาไปจะไปรับเนาะ
แก้ว
เอามึงเล่ามึงดูมึงสิบอกว่าจังไหนกูก็อยากฮู้จักคือกันล่ะ มามามาพ่อใหญ่โหน่มามามา
มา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 ก่อนพญาฮิโนะ
แก้ว
เอามึงเล่ามึงดูมึงสิบอกว่าจังไหนกูก็อยากฮู้จักคือกันล่ะ
ให้เพิ่นคุยกันโลดทางบุญ ให้เพิ่นเว้ากันโลดทางบุญ
ฮู้จักคือกันล่ะ
ไปไปสาดสูบเฮาไปไป
มามามาพ่อใหญ่ฮีโน่มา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 สะก่อนมาสะก่อน
มามามาพ่อใหญ่หนอมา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 สะก่อนมาสะก่อน
มามามาพ่อใหญ่ฮีโน่มามามา
มาไหม
มามามาพ่อใหญ่ฮีโน่มามามา
มาสะก่อน
มาสะก่อนเฮาเอา นี่เอา
มาสะก่อนมาสะก่อนแหม
มาสะก่อนมาสะก่อน
ไปพ้นไปพ้นเส้นดูเราหนทางผม
ไปพ้นไปพ้นเชียงรู้เราหนทางผม
ไปพุ่นไปพุ่นเสียงดูรอหนทางพุ่น
ผู้ใดมา สายเอ็น
ชายเอ็นมาแล้ว
คิวหลายเด้มื้อนี้
กับสาวกุหลาบก็มา
แต่ยังมากินนะสาวกุหลาบ มาแต่ความว่างเปล่าตัวนี้
ไปสาดสูบเฮาไปไป มามามาพ่อใหญ่ฮีโน่มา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 สะก่อนมาสะก่อนไปพุ่นเสียงดูรอหนทาง
เอาให้มันบอกผมดู
ไปมามามาพ่อใหญ่ฮีโน่มามามา
เอาให้มันบอกผมดู
มาสะก่อนมาสะก่อนไปพุ่นไปพุ่นเสียงดูรอหนทาง